หนิงปณิตาเปิดอกหมดเปลือกเล่าชีวิตที่ผ่านมาสิบปีนี้ไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลย หนิงปณิตาร่ำไห้หนักเปิดใจหมดเปลือกตลอดชีวิตที่ผ่านมาสิบปีอดทนมาตลอด ไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลยจากนี้ขอเติมความสุขให้ตัวเองบ้าง ถือเป็นนักแสดงและคุณแม่สุดแกร่งแห่งวงการบันเทิงไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับหนิงปณิตา ที่ชีวิตของเธอได้ผ่านมรสุมมากมายในช่วงที่ผ่านมาจนแฟนคลับและเพื่อนๆของเธอต้องตามให้กำลังใจอยู่ตลอดแต่ก็สามารถผ่านพ้นเรื่องร้ายๆมาได้เป็นอย่างดีและเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามล่าสุดหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม เผยหมดเปลือกหลังหย่ากับอดีตสามีและต้องสะสางเรื่องคดีกับมือที่สาม เล่าทุกเรื่องถึงบทเรียนที่ผ่านมาตลอดสิบปีว่าชีวิตนี้เธอไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลย มีแต่ทำเพื่อครอบครัวมาโดยตลอดรู้สึกว่าหนิงเลือกที่จะหยุดนิ่งเงียบในบางเรื่อง ในสมัยก่อนคิดว่าคงจะไม่ยอมแต่คราวนี้คุณกลับเงียบและใช้เวลาไตร่ตรองกระบวนความคิดของคุณที่ผ่านมาต่างจากอดีตยังไง เพราะหนิงมีลูกไงพี่แล้วเด็กคนหนึ่งที่หนิงฟูมฟักมาตั้งแต่ในท้อง ทุกคนที่รู้จักน้องนิลินก็จะชื่นชมเขาว่าเขาเป็นเด็กมีสัมมาคารวะมีมารยาทมีความสุข active ในการทำอะไรหลายๆเรื่องแล้ววันหนึ่งลูกของหนิงเริ่มเปลี่ยนไปไม่ active ในเรื่องที่ควรจะมีความสุขในแบบเด็กแล้วสิ่งที่อยู่ในความคิดเขาก็จะเป็นเหมือนหนิงในภาคเวลาที่หนิงรักเพื่อนคือคอยห่วงคน โน้นห่วงคนนี้ทั้งหมดทั้งโลกเขาก็จะคอยห่วงว่าวันนี้แม่จะเป็นยังไงแม่ร้องไห้ไหมแม่ออกไปทำงานเป็นยังไงบ้าง มันทำให้โลกทั้งใบของเขาตรงนั้นแทนที่จะไปใช้ชีวิตที่สดใส ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตรงนั้นมันถดถอยลง แล้วก็แบกทุกอย่างความรู้สึกของคนรอบข้างแบบที่แม่เป็นในวัยสิบกว่าขวบ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกเป็นยังไง เหมือนเพื่อนเขาก็เป็นทุกอย่างให้หนิงเป็นพลังหนิงก็เป็นทุกอย่างให้เขามันเหมือนเราเป็นคนคน เดียวกันดังนั้นที่ผ่านมาทุกเรื่องราวเขาพูดกับแม่ตรงๆเลยไหม ไม่แน่ใจว่าสื่อที่บ้านเปิดรับขนาดไหนสำหรับเขา วันนี้น่าจะยากตรงที่ว่าเราปิดอะไรไม่ได้ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราปิดแต่เขารู้จักเพื่อน เพื่อนๆก็รู้จักพ่อแม่ตัวเองเลยเป็นอะไรที่ทำให้เราปิดไม่ได้เลย เขารู้ในประเด็นที่ว่าเรามีปัญหากันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราพยายามจะแสดงหรือทำให้เขาเห็นเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน อันนั้นมันคือผู้ใหญ่สองคนที่มีปัญหาตัวคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรการที่ผู้ใหญ่สอง คนมีปัญหากันไม่ได้หมายความว่าเด็กต้องมีปัญหาคือที่บ้านจะไม่ทำอะไรเป็นเรื่องใหญ่ แต่พอสื่อมันเยอะบางเรื่องเราไม่ได้บอกรายละเอียดแต่คนไปถามเขาถึงในรายละเอียดมันเจ็บปวดตรงนี้ แล้วเวลาเด็กคุยกันโอ้โหเด็กเขาไม่ได้คุยอะไรต่างจากพวกเราเลย สิ่งที่เด็กเมาก็ไม่ต่างจากพวกเราแต่สิ่งเดียวที่เด็กต่างจากเราคือกระบวนการความคิด เขาจะคิดถูกคิดผิดต่างจากเราเพราะเรามีประสบการณ์มากกว่าเท่านั้นเองความโชคดีของหนิงคือหนิงมีกุนซือค่ะอนุญาตใช้คำนี้จริงๆวันที่หนิงแย่มากๆถามว่าเพื่อนหนิงรู้เรื่องไหมรู้เรื่องประปราย แต่ไม่ได้หมายความว่าโทรคุยกับเพื่อนตลอดเวลาแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวในการตัดสินใจของตัวเองจริงๆด้วยเหตุและด้วยผลและด้วยอารมณ์หนิงจะโทรหาพี่อ้อมสุนิสา เขาก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุนในแง่ว่าให้ทางเลือก คุณจะทำแบบที่คุณคิดก็ได้แต่ผลอย่างนี้อันนี้จากที่พี่คิดนะแต่ถ้าทำแบบนี้ผลจะเป็นอย่างนี้งี้หนิงก็เอากลับไปคิดแล้วก็กลับมาคุยสิบปีที่ผ่านมาหนิงได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดสติและความใจเย็นทุกปัญหาเวลาเข้ามาหนิงเชื่อว่าเวลาใครมีปัญหาก็รู้สึกว่าเราอยากจะหลุดจากปัญหา แต่เมื่อหลุดจากปัญหาไม่ได้เราจะรับมือกับปัญหาอย่างไรให้มีผลกระทบต่อตัวเรา ต่อใจตัวเราให้น้อยที่สุดคือผู้ใหญ่ชอบสอนบอกว่ามีเรื่องอะไรหนักๆก็บอกว่าช่างมันเถอะเถอะ คำว่าช่างมันดูเหมือนทำง่ายแต่มันทำยากมากแต่เมื่อทำได้แล้วคำว่าช่างมันก็จะต่อไปอีกว่าช่างมันล้วย เอามารับกับมันไหมยากไปอีก step แล้วพอยอมรับกับมันเสร็จยอมที่จะปล่อยมันไหม อัญญประกาศคู่กระบวนการของหนิงสุดท้ายช่างมันยอมรับอยู่ให้มันมีความสุข แต่มันไม่มีหรอกยอมรับแล้วอยู่ให้มันมีความสุขจริงๆอะคนเรามีหัวจิตหัวใจ แล้วถ้าอยู่ได้ไม่มีความสุขจริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยไหมแล้วพอปล่อยมันก็จะมีความกลัวกลัว แต่พอได้ปล่อยจริงๆโหมันแค่นี้จริงๆเหรอ ที่ไม่ปล่อยแล้วแบกไว้นี่คือกี่ปีสิบปีสิบเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากในเรื่องนี้หนิงทนและอยู่จนสุดๆว่าทนจนสุดจะเป็นยังไง คือบางครั้งหนิงอยากจะลบคำตราหน้าลบคำที่โดนตำหนิติฉินทุกอย่างมาตลอดหนิงเป็นคนที่เสียเพราะว่าหนิงใจร้อนทำอะไรเร็วใช้อารมณ์ปากไม่ดีพูดจาตรงไปตรงมา แต่ทั้งหมดหนิงยังเป็นแบบหนิงคนเดิมได้นะเพียงแค่ใจเย็นใจเย็นและจากที่คิดอะไรแล้วพูดเลย เราก็แค่เอาเหตุผลมานำก่อนว่าทำยังไงให้เราคิดแบบนี้แต่เป้าหมายเดิม ความเร็วในการตัดสินใจและการทำอะไรลดลงมากพอมันลดลง เวลาที่มันลดเราต้องใช้ความพยายามมากใช่ไหมแต่มันจะมีความรอบคอบมากขึ้น เราก็จะเห็นระหว่างทางแล้วว่าอะไรเป็นจุดด้อยของเราก็จะลงไปขยี้ในจุดนั้นเพื่อแก้ไขและปรับปรุง แล้วพอวันที่เราตัดสินใจว่าปล่อยเราจะไม่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เราจะต้องมาตอบคำถามตัวเองว่าเราทำดีแล้วหรือยัง ที่ทนไม่ใช่ทนเพราะอยากจะยื้อหรือยังอยากจะรักความรักมันจบไปนานมากแล้วแต่ที่ทนที่ยื้อมีแค่สอง สิ่งถ้ามันดีเกิดดวงดีโชคดีนะลูกของเราก็จะได้สมบูรณ์แต่ถ้าดวงไม่ดีโชคไม่ดี แต่บนความไม่ดีที่จะต้องปล่อยแล้วเดินออกมาหนูจะจบทุกอย่างแบบที่ใครที่เคยว่าเราเอาไว้ทั้งหมด จะพิสูจน์ใช้เวลากับมันให้รู้ว่าคนคนหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนคนอีกคนไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้จริงๆนะ อัญญประกาศคู่มันอาจจะไม่ถูกใจใคร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันดีที่สุดสำหรับตัวเรา แล้วยิ่งวันนี้การที่หนิงโทรหาคนน้อยที่สุดการที่เราตัดสินใจแบบนี้แล้วปรึกษาคนน้อยที่สุด มันทำให้เห็นว่าเราเปลี่ยนได้จริงๆจากตัวเราไม่ใช่จากที่มีเสือคอยรับรับรับ แล้วสุดท้ายไม่รู้จริงหรือเปล่าระหว่างที่เจอเรื่องราวทั้งหมดคุณก็ยังทำงานได้ดีมีพลังกับการทำงานเพราะคุณเป็นคนที่จริงจังมาก ทั้งหมดทั้งปวงที่แอบรู้สึกว่าถ้าคุณไม่มีงานจะบ้าไหมถ้าไม่มีงานก็อยากรู้ชีวิตคุณจะเป็นยังไง คือชีวิตหนิงเนี่ยนะถ้าอยู่เฉยๆโดยไม่ต้องทำงานหนิงว่าหนิงบ้าเพราะพลังขับเคลื่อนหนิงทั้งหมด มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังในการทำงานเพราะมีจุดมุ่งหมายว่าหนิงทำงานต้องการอะไร เรามีคนข้างหลังที่เป็นห่วงอีกเยอะแยะมากมายที่สุดก็คือลูกหนิงแม่หนิงครอบครัวหนิง แล้วเรายังมีลูกน้องที่เขาเป็นทหารคอยอยู่ข้างหลังเรา คนเรามันจะประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ที่เป็นหนิงปณิตาเราไม่ได้เก่งคนเดียว และหลายๆเรื่องหนิงก็ดันไม่เก่งด้วยหนิงมีแม่ทัพซ้ายขวามีขุนพลมีทหารที่สนับสนุนอยู่ข้างหลัง แล้วถ้าวันนี้หนิงล้มคนข้างหลังเราอีกเท่าไหร่เราก็ต้องพยายามจะยืนขึ้นมาให้ได้เรามีเรื่องต้องทำ เรามีเป้าหมายข้างหน้าล่าสุดที่หนิงได้แสดงความรักกับตัวเองจริงๆคือตอนไหนเพราะรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมา คุณให้ใจกับทุกคนอย่างเดียวไม่มีอะเวลาซื้อของแต่จริงๆมันก็แค่บำบัดชั่วคราว จนกลายเป็นวันนี้เชื่อไหมใครถามว่าอยากได้อะไรบ้างไปซื้อของคลายเครียดกันไม่อยากได้อะไร ที่พูดมาพี่ไม่เห็นว่าคุณทำอะไรเพื่อตัวเองเลยไม่รู้ว่าคุณเคยชื่นชมตัวเองหรือเปล่า พี่รู้ไหมคำถามนี้เป็นคำถามที่ทั้งพี่อ้อมเองทั้งที่ปรึกษาเองก็บอกว่าให้หนิงไปหามาหน่อย เขาถามว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของคุณหนิงทำให้หมอหน่อยได้ไหมหนิงก็บอกว่าความสุขของหนิงเหรอหนิงเป็นคนชอบแต่งตัวสวยๆเป็นคนชอบไปนวดหน้าทำเล็บทำผมรู้สึกว่าตัวเองสวยแล้วหนิงมีความสุขหนิงก็ไปทำตามที่หนิงพูดกับที่ปรึกษามีอยู่วันหนึ่งทั้งวันหลังจากที่ปรึกษาพูด เราก็เข้าเอ็มควอเทียเลยไปช้อปปิ้งเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ใช่ เชื่อไหมว่าสัมภาษณ์มาหลายรายการเลยนะยังไม่เคยร้องไห้พี่ว่าหนิงร้องไห้ง่ายไหมถ้ามีกล้อง ยากมากนะพี่น้อยมากหนิงเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้โดยไม่จำเป็นจนเพื่อนๆพูดว่าร้องไห้บ้างก็ได้